ในฐานะผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่มาการประลองนี้ นายได้ละเมิดกฎ
กฎอะไร มันไร้สาระ ในฐานะศิษย์ของประมุขผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ ฉันยังต้องปฏิบัติตามกฎของนายอยู่ไหม
ไอ้โง่ แม้แต่ฉันก็เอาชนะชายคนนี้ไม่ได้ ชูยี่คนนี้มีความสามารถพิเศษอะไรถึงต้องออกหน้า เขาอยากเสี่ยงดวงงั้นเหรอ
ชูยี่มั่นใจเกินไปในสถานการณ์อย่างนี้ เขายังกล้าขึ้นไปโชว์ออฟบนสังเวียน
พวก ฉันรู้ว่านายไม่เคยตั้งเป้าหมายเพื่อสิ่งที่ไม่สำคัญ ฉันหวังว่านายสามารถรับมือกับไอ้เวรนี่ได้
ต่อหน้าคนหัวเสี้ย มังกรต้องขดตัวขึ้น พยัคฆ์ต้องนอนลง ต่อให้อาจารย์ของนายมาที่นี่ เขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเรา
แรกเริ่มเดิมทีฉันอยากไว้ชีวิตนายนะ แต่นายยังอยากต่อสู้กับฉัน ไปลงนรกซะ เอ๊ะ
ให้ตายสิ
อะไรวะ เขาสลายพลังทั้งหมดของฉันด้วยการพลิกฝ่ามือของเขาได้ยังไง
ชูยี่สุดยอด เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
มันก็แค่เสี่ยงดวงแล้วโชคดี ไอ้บ้านี่จะแข็งแกร่งกว่าฉันได้ยังไง
อย่างน้อยเขาสามารถกู้เกียรติของคนหัวเสี้ยกลับมาได้ ไม่เหมือนขี้แพ้บางคนที่ถูกหยามหน้าอยู่ฝ่ายเดียว
นายกำลังพูดเรื่องอะไร ชูยี่ต้องใช้อุบายบางอย่างเพื่อให้ชนะ
นายมันหน้าด้าน
เล่ยซี อย่าไปฟาดฟันกับพวกเขา แค่นี้พอ ไปที่อื่นกันเถอะ เราไม่สามารถอยู่กับตัวตลกได้ตลอดเวลา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ